ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผม <coughs> วันนี้ผมก็ ครับว่า เนี่ยผมก็ลงคลิปไปนะครับ ก็ ลงไปเยอะเหมือนกัน <laughs> ลงไปเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมคราวนี้ ผมลงไปแล้วอ่ะปรากฏว่ามันมี2คลิปอ่ะท่านผู้ชม มันติดลิขสิทธิ์ เกี่ยวกับเพลงครับก็เลย วันนี้ผมก็เลยว่าจะพา มาทำเกี่ยวกับว่าเอา เพลงออกนะครับเพลงลิขสิทธิ์นะครับจากค่ายแต่ละค่ายนะครับเอาออกนะครับผมจาก YouTube โดยที่แบบว่าวิดีโอเรายังอยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำกันดูนะครับว่ามันทำกันยังไงนะครับผม ก็จะมี ตัวนี้เลยนี่ที่ผมเพิ่งลงไปนะครับผม ลงไปวันนี้ใหม่ๆสดๆเลย <laughs> ก็ลงไปแล้วแล้วปรากฏว่ามัน ติดลิขสิทธิ์นะครับตรงมีเพลงนิดหน่อยครับผมก็จะพามาลบออกกับเกมนี้นะครับผมมี2เกมครับที่มันติดลิขสิทธิ์นะครับผม ก็เลยจะมาเอามันออก <coughs> ครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ ไปเข้าหลังบ้านได้เลยนะครับ ก็เราก็ กดออกจะเข้า หลังบ้านนะครับผมก็ได้เข้าไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็น ต้องโหลดสักนิดนึง <laughs> ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านของผมนะครับ อันนี้นี่ก็นี่แหละครับที่ติดลิขสิทธิ์ ของเพลงที่ ผมได้ stream ลงไปเมื่อกี้นะครับผม ก็ของผมเองก็ เล่นเกมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ก็ ใครสนใจอยากมาเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะครับผมยินดีเลย <laughs> ก็ ผมเองก็เล่นกากาวเหมือนกัน <laughs> โอเคครับผม นี่นะครับก็จะมีตรงนี้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่าของเรามันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าหรือเพลงมี รูปหรือมี วิดีโอซ้ำหรืออะไรต่างๆนานาที่มันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาหลังบ้านตรงนี้เลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ มาตรง ที่มันจะบอกช่องนะครับผม เดี๋ยวนะครับผม ช่อง เราก็ไปที่ช่องเลย พวกคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยครับ อุ้ยผมกดผิด นี่ อันที่สองครับผม อันที่สองครับผม อันนี้นะครับเราก็มาเช็คดูได้เลยว่า เราได้ติดลิขสิทธิ์หรือติดอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับผมก็ เราจะดูได้ยังไงก็นี่นะครับเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ติดลิขสิทธิ์แล้วก็เผยแพร่ได้ตามปกตินะครับมันก็จะมีขึ้นตรงนี้ว่า ตาสีเขียวนะครับเนี่ยครับว่าสาธารณะนะครับผม อันนี้ก็คือเราสามารถโพสต์ได้เลยโดยที่ไม่ได้ติดอะไรนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมก็ ลงไปอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับที่ทำให้ติดลิขสิทธิ์หรืออะไรต่างๆนะครับ <laughs> จะมีแต่ ไลฟ์สด <laughs> ผมติดลิขสิทธิ์ก็จะมีอยู่2อันนะครับผม เนี่ยครับผมไลฟ์สด ซึ่งอันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขยายเข้าไปดูนะมา ชวบ ชวบชวบ นี่นะครับ ตัวนี้เลยครับผมที่มันติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็ จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย ที่มันติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยว แล้วคราวนี้เราก็มาดูตรงนี้ครับเนี่ยครับมันจะเป็นตาสีแดงครับผม ตาสีแดงแล้วบอกว่าถูกบล็อก แล้วมันก็จะมีด้านหลังบอกว่า ข้อจำกัดนะครับมันก็จะบอกว่าการ เรียกร้อง การ เดี๋ยวนะผมต้องเข้าไปดูก่อนเพราะมันบอกไปหมด เนี่ยครับบอกว่าการเรียกร้องการละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็มีตาสีแดงขีดทับลงไปนะครับผมเราบอกว่าเราตรวจสอบว่าวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่เป็นลิขสิทธิ์ ด้วยเหตุนี้เนื้อหาจึงถูกบล็อก ทั่วโลกและ ไม่มีประสิทธิภาพนะครับผม เราก็รู้แล้วว่ามีตัวนี้บ้างนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้ก็มีนะครับนี่คือผมได้ไลฟ์สดไปเมื่อตะกี้นะครับผม แป๊บนึงนะครับ เมื่อเรา ไลฟ์สดไปแต่ว่ามันยังไม่ได้ขึ้นมาว่าถูกบล็อกนั่นหมายความว่าทางเจ้าของน่าจะยังไม่ได้บล็อกเรานะครับผมว่าวิดีโอนี้ห้ามดูหรืออะไรต่างๆนานานะครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีขึ้นอยู่ด้านหลังว่าข้อจำกัดของมันก็คือ เราละเมิดลิขสิทธิ์ของมันอยู่นะครับผม ซึ่งเราก็จะพา ทำการเอาออก โดยที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็นมือถือนะครับไม่ใช่ คอมนะครับผม เราสามารถเอาออกด้วยใช้มือถือก็ได้ครับ เนี่ยครับเราก็มาเลยพอหลังจากเรารู้แล้วว่ามี2ตัวนี้ที่มัน มีข้อผิดพลาดตรงที่ว่ามันผิดลิขสิทธิ์นะครับผมเราก็ มานี่เลยครับผม เอาอันแรกก่อนเลยแล้วกัน ตัวแดงๆเนาะตาแดงก่อน <laughs> ตาแดงก่อนใช่ไหมครับผม ก็ เกมนี้เลย เราก็มาเลื่อนหาตาสีแดงเสร็จแล้วเราก็ขยายมันก่อนนะผม แล้วเราก็มาตรงที่ ข้อจำกัดของมัน ที่มันบอกว่าการเรียก เรียง การละเมิดลิขสิทธิ์ตรงนี้เลยนะครับเราจิ้มไปปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม พอหลังจากนั้นปุ๊บให้เรากด ดูรายละเอียดครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็มาดูนะครับว่าเอ๊ะมันมีตรงไหนบ้างนะที่ว่ามันผิดลิขสิทธิ์ตรงไหน อันนี้มันก็จะบอกหมดเลยนะครับว่ามันผิดตรงไหนอะไรยังไงนะครับผม การอ้างลิขสิทธิ์นี่ ในวิดีโอของคุณ ส่งผลกระทบต่อช่อง ไม่ส่งผลกระทบต่อช่องนี่อะไรเงี้ยครับผมเราก็มาอ่านดูตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับมันก็จะบอกว่าโดนบล็อกไว้ แล้วก็เราไม่สามารถเปิดสร้างรายได้สำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าเรายังไม่ได้แก้อะไรมาเลย พอหลังจากนั้นแล้ว เราก็มาดูว่า มันผิดตรงไหนอะไรยังไงนะครับของผมก็ <laughs> พอดีว่าผมก็ มีนิดๆหน่อยๆผมก็ลืมไปว่ามันมีเพลงมีอะไรด้วย หลังจากนั้นปุ๊บเราก็มาดูว่ามีส่วนตรงไหนบ้างที่มันผิดหรืออะไรยังไงเราสามารถจิ้มลงไปดูได้นะครับตรง ลูกศรตรงนี้นะครับแต่ละอันเลย จิ้มลงไปดูมันก็จะมีวิดีโอในแต่ละขั้น บอกออกมาว่านี่นะวิดีโอของคุณตรงนี้ตรงนี้นะ ซึ่งมันผิดเดี๋ยวผม จิ้มลงดูแล้วกันเนาะแต่ว่าผมจะไม่เปิดเสียงนะครับ อันนี้นะครับผม แล้วผมก็จะปิดไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าถ้าเราจิ้มไปแล้วมันก็จะเล่นเลยครับผมมันก็จะบอกเลยว่าคุณอยู่ตรงนี้ตรงนี้ขนาดเท่านี้เท่านี้ เวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่ที่มัน ผิดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยครับถ้าเป็นสำหรับเกมนะครับหรืออันแบบ ที่เราลงเพลงลงอะไรไปก็เหมือนกันครับผมหรือจะเป็นรูปภาพก็ด้วยครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ รู้แล้วว่านี่แหละมันต้องผิดตรงนี้ เรามาอ่านดูก่อนก็ได้ครับมันบอกว่าไม่สามารถดูวิดีโอหรือสร้างรายได้ได้นั่นหมายความว่า น่าจะเป็นทางแบรนด์ที่เขาน่าจะเริ่ม ปิดกั้นไม่ให้คนเข้าไปดูวิดีโอคลิปของเราคลิปนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นเราก็ทำการที่จะ นำ ลิขสิทธิ์ของเขาออกไปก่อนนะครับผม แต่ส่วนสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่ไม่สามารถ ใช้สร้างรายได้ได้นะครับผม ก็เราก็มาดูตรงนี้กันก่อนเลย การดำเนินการนะครับแล้วก็ กดเลือกการดำเนินการเลยครับผม กดไปแล้วมันก็จะมีบอกว่า ตัดส่วนออก ตัดส่วนนี้ครับออกไป ก็คือ ที่มันมีภาพถ้าเป็นภาพผมแนะนำให้ตัดส่วนนี้ออกไปดีกว่านะครับผม แล้วก็จะมีเปลี่ยนเสียงเพลงถ้าเรา ใช้เป็นเพลงหรือ เพลงที่มันติดลิขสิทธิ์นะครับก็ เราเอาเพลงอื่นมาใส่แทน เพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ครับผม แล้วก็จะเป็นปิดเสียงเพลงไปเลย ผมก็ เลยคิดว่าสำหรับผมเนาะผม ก็ มีผิดทางลิขสิทธิ์ของค่ายเพลงใช่ไหมผม ก็จะปิด เสียงเพลงไปเลยดีกว่านะครับผม ปิดไปเลย ครับผม นะครับมันก็จะมาบอกอีกว่า เลือกวิธีปิดเสียงเพลง ที่มี การอ้างลิขสิทธิ์ ปิดเสียงทั้งหมด เมื่อ เพลงเล่น ผมเองก็ เอาแบบไหนดีครับท่านผู้ชม อันนี้มันก็บอกว่าปิดเสียงเพลงทั้งหมดเลยหรือเปล่านำเสียงทั้งหมดในวิดีโอออกขณะที่เล่นเพลง มีการอ้างสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม ตัวเลือกนี้มักจะดำเนินการได้ เร็วกว่าและมีแนวโน้มที่จะนำอ้าง สิทธิ์ออกได้ แล้วนี่ก็บอกว่า เปิดปิดเฉพาะเพลงเบต้า นำออกเฉพาะเพลงที่ มีการอ้างสิทธิ์และเก็บเสียงที่ เหลือออกไว้ตัวเลือกนั้นมักจะใช้เวลา ดำเนินการนานกว่าปกติและอาจใช้งานได้ ไม่ได้หากนำเพลงออก เอาละครับท่านผู้ชมผมก็ เบต้าก็ดีนะท่านผู้ชมแต่ว่า ผมคิดว่าผมจะเอานี่แหละ ปิดเสียง ปิดเฉพาะเสียงเพลงนำออกเฉพาะเพลงที่มี การอ้างสิทธิ์ และเก็บเสียงที่ เหลือเอาไว้ ตัวเรื่องนี้มักจะใช้เวลา ดำเนินการ นานกว่าปกติและอาจใช้งาน ไม่ได้หากนำเพลงออก ได้ยากนะครับผม ท่านผู้ชมหรือว่า จะเอา ผมว่าเอานี่แหละผม จะปิดเสียงเพลงนี่แหละครับผม แต่ว่าของผมก็คลุมเครืออยู่นะเพราะมีคำพูดออกมาด้วย นะครับผมก็ปิดเสียงเพลงดีกว่าปิดเสียงเพลงแล้วก็ ต่อไปชบ นั้นก็จะบอกอีกต่อนะครับว่า กระบวนการนี้อาจใช้เวลาสักครู่หากเราปิดเสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์ได้เราจะอัปเดต ข้อกำหนดในการรับชมหรือการสร้าง รายได้บนวิดีโอของคุณ รับชมหรือการสร้างรายได้บนวิดีโอของคุณวิดีโอดังกล่าวจะยังอยู่ในสถานะปัจจุบันจนกว่ากระบวนการนี้จะเสร็จสมบูรณ์ นะครับผมแล้วก็ ทำการปิดเสียงไปเลย ครับผม แล้วเราก็มาดูกันนะครับว่ามัน จะได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม มันก็บอกว่ากำลังประมวลผลวิดีโอนะครับ เอาละเราก็ไม่รอช้านะครับท่านผู้ชมก็ ต่อด้วยอันอื่นต่อเลยนะครับผม ปิดเสียงเพลงเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับ เปิดเฉพาะเสียงปิดเฉพาะเสียงเพลงเบต้านะครับผม แล้วก็ต่อไป มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำการปิดเสียง แล้วก็ให้มันรอรันอย่างเดียวนะครับผม มันก็ เดี๋ยวนะ ปิดเสียง รู้สึกว่าจะนานกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ ปิดให้หมดเลยนะครับ ทำการปิดให้หมดเลยว่า มีไหนบ้างผมก็จะปิดให้หมดเลย ต่อไป ปิดเสียงครับผม แล้วเราก็มาดูกันนะครับว่า น่าจะประมวลก็น่าจะพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ต้องให้เวลา YouTube เขาประมวลผลอีกทีนึงให้ AI หรือเปล่านะครับผม ให้เขาตรวจสอบว่าเราได้ทำการปิดเสียงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ยครับผมก็จะไล่เลย ไล่ไปแต่ละตัวเลยครับผมที่ มันผิดนะครับผม ปิดเสียงไป ปิดเสียงก่อน อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเราก็ทำการปิดเสียงนะครับผม เอาครับผมก็ จะทำการปิดเสียงโดย ปิดเสียงเฉพาะเสียงเพลงนะครับผม แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาปิดเสียงโดย ปิดไปเลยนะครับปิดเลย อันนี้ก็น่าจะนานอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเรา ก็ มีหลายตัวเลยท่านผู้ชมที่ ต้องปิดเสียงมันนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงต่อ แล้วก็ปิดไป โอเคครบหมดแล้ว อันนี้ก็รอนะท่านผู้ชมว่าไม่ได้ปิดเสียงเพลงที่เราปิด นั้นได้หรือยังนะครับ ผมก็จะข้ามไปถึงจุดตรงนั้นเลยนะครับว่ามันจะปิดได้หรือเปล่านะครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ วันนี้ก็ ข้ามวันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับผมที่ผมเมื่อวานนี้นี่ผมได้ทำไปนะครับผม เราก็จะมาดูกันว่ามัน ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ เข้าไปดูหลังบ้านเลยครับผม เอาครับมาถึงหลังบ้านหน้านี้แล้ว เราก็ เข้าไปดู เดี๋ยวเรามาโหลดแป๊บนึงครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปดูนะ ตัวนี้เลยครับผม กดเข้าไปเลย ที่มันบอกว่าเป็นวิดีโอนะ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็เข้ามาดู ว่า ตัวที่มันติดนะครับ มันก็ของผมเองก็จะอยู่ในตัวที่มันถ่ายทอดสดนะครับ มาแล้วผม ตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมได้บอกว่าเป็น ไลฟ์สดของ GTA เราก็มาดูตรงนี้เลยครับ เป็นรูปตาปกตินะครับผม แล้วก็ บอกว่าสาธารณะ แล้วก็เหมือนเพื่อนอีกเหมือนกันนะครับผมว่า ไม่มีนะครับผม แต่ว่าอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูคลิปนี้กันดูครับ สาธารณะ นี่ครับผม ก็แปลว่าเว้ย ขอโทษที ก็แปลว่ามัน นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็ บอกว่าไม่มีครับผม ก็คือคลิปนี้ก็ <coughs> ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วครับ ได้ทำการนั้นไปแล้ว แต่ว่ามันจะมีคลิปหนึ่งครับ ที่ผมได้ลงเป็น Free Fire 3ครับผม แต่เนี่ยเอาไม่ออกครับผม เพราะว่า ผมได้ลองดูแล้ว กดเข้าไป ดูรายละเอียดครับผม รอสักแป๊บหนึ่ง สรุปแล้วมัน มีให้เลือกแค่โต้แย้งครับคุณผู้ชม ผมเลยยังไม่แน่ใจเดี๋ยวจะลองศึกษาดูอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวจะมาบอกท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม แต่มันบอกว่าก็ไม่ได้ รับผลกระทบอะไรจากช่องนะครับผม แต่ผมน่าจะเป็นกับเพลงแน่นอน อาจจะต้องลบคลิปนี้ทิ้งนะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับใครชอบกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ